น้องดินสายโหดของแทร่ คิดมานานแล้วขอสัก เจาะแบบแบดแบด หกขวบแล้วครับสำหรับน้องดินเด็กชายภักดีบดินหงมานพลูกชายคนเดียวของกัปตันภูทะเนศและเอกบุษกรนับวันเริ่มโตเป็นหนุ่มความคิดความอ่านเริ่มเป็นผู้ใหญ่ แต่เรื่องนี้แม่เอกถึงกับไปไม่เป็นเมื่อลูกชายชอบโหมดโหดโหดโตมาแล้วก็โหดเลย พี่ดินขอสักขอเจาะหูเจาะคิ้วเจาะปากเขาจะขอวนๆแบบนี้ตลอดแต่ดินยังเด็กมากกกกยังทำไม่ได้ค่ะอธิบาย ให้เขาฟังว่านานๆไปอาจจะเปลี่ยนใจให้คิดดีๆก่อน พี่ดิน ดินคิดมานานมากแล้วนะคิดตั้งแต่สี่ขวบ ตอนนี้เพิ่งหกขวบคิดมาตั้งสองปีแล้วนานจริงๆค่ะห้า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 วันนี้เลยพามาติดทัทูแก้ขัดไปก่อนพี่ดินฟินมากกกกขอถอดเสื้อทั้งวันค่ะห้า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  Hashtag Dine Hongmanop Hashtag Factabodin Hashtag Hongmanop Home Burbana six years nine months one day old เอาเป็นว่าลุคแบดแบดของพี่ดินจะเป็นอย่างไรเท่ระเบิดระเบ้อแค่ไหนเรามีภาพมาฝากกันค่ะ